ฟาร์มหนู เจ้าของฟาร์มทำอะไรคะ
ทำความสะอาดบ่อ
ทำความสะอาดบ่อหนูเหรอ เราเอาขี้หนูให้เขาใช่ไหม
เอาไปใส่ต้นไม้
เอาขี้หนูที่เลี้ยงเนี่ยไปใส่ต้นไม้ นี่ อันนี้คือปุ๋ย ขี้หนู ซึ่งประกอบไปด้วย มีหญ้าเนเปีย แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็มีพวกข้าวโพด แล้วก็อาหารของหนูที่เหลือจาก ให้หนูกินแล้วเนี่ย เอาไปใส่ ต้นไม้ในสวนของจ๊ะจ๋าเกษตรสเปะสปะจะงามมาก หนูของฟาร์มนี้เป็นระบบเลี้ยงปิดนะคะ ไม่มีโรค สะอาด เพราะว่าเจ้าของฟาร์มนี่ทำความสะอาดทุกวัน คุยกับหนูทุกวัน คุยกับหนูมากกว่าคุยกับเมียอีก นี่ อันนี้คือหนูของเขา อันนี้ไม่ได้ตายนะคะเนี่ย กินแล้วก็นอน วันๆไม่ทำอะไรหรอก กินแล้วก็นอนเหมือนเจ้าของฟาร์มหนูนั่นแหละ